สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโมนาพาแซ่บ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาจะมาชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กินตับ ตับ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  กินตับกับน้องโมนาเนาะ แต่ถ้าอย่างไรก่อนอื่น ถ้าชมคลิปนี้ของน้องโมนาแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องโมนาด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะ กิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโมนาเนาะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องโมนาด้วยเด้อ มา มากินกัน เอาแบบ เอาแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ กินแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ กินแบบธรรมดาเลยนะ ตับตับตับ ก็แค่ลวกอะเนาะ ลวกแล้วมาจิ้มน้ำจิ้ม มีเสียงนะ ที่บ้านเรามีนก ที่บ้านเรามีนก นางก็อยากจะคุยด้วย มูเลอร์ กินเลยนะ ตับ ตับจิ้ม ตับจิ้ม เขาเรียกอะไร น้ำพริกอะไร น้ำพริกแจ่วใช่ไหม ตับจิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้ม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  นะ อืม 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 แจ่วเลยหอมข้าวคั่ว อืม อืมแบบนี้ก็อร่อยวะ ตับ ตับหมู อร่อย อืม อู้ เอาปะ <laughs> คนละคำ คนละคำ คนละคำอ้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 ำ อืม ตับ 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 เนาะมือเลย แก้ม อร่อย อืม เอาอีกปะ ปะ อืม อร่อยอร่อย มือแล้ว มือใส่ข้าวแล้ว ข้าว อืม อร่อยเนาะ ทำน้ำพริกแจ่วไม่เป็นหรอก โทรไปถามป้าแมว ป้าแมวอยู่เพชรบุรี <laughs> ป้าแมวน้ำพริกแจ่วทำไง น้ำมะขามที่แกนะ น้ำมะขามน้ำตาล น้ำตาลปึก ใบยี่หร่าสะระแหน่เหรอ แล้วก็ใบผักชีเหรอ เยี่ยม ขอบคุณนะคะป้าแมว อืม อร่อยเนาะน้ำมะขาม น้ำตาล ตาลปึก พริกป่น ข้าวคั่วหอมข้าวคั่วมากแล้วก็ยิ่งใส่ผักชีเนาะหอมหอมมากๆเลย อืมใช้มือละ ผักแก้ม เลิกงานมาตั้งแต่เที่ยง กินข้าวบ่ายสองโมงครึ่ง บ่ายสองโมงครึ่งละ สายไม่ว่างเลย <laughs> คุยกับ เอฟ ซี คุยกับ เอฟ ซี มานะใครจะกินข้าวกับน้องโมนา มาเด้อ ตับ จิ้มจิ้มแจ่ว ชิ้นเบลเลอร์เลยอันเนี้ย ชิ้นเบลเลอร์เลย โอ้ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่มาก ฮู้ อร่อย อืม กินคนเดียวเนาะ ตับ อร่อย ที่หลังลวกก็ต้องลวกไม่ไม่ไม่ค่อยสุกมากเนาะอันนี้ลวกมันสุกมาก กินแล้วฝืดคอ อืมอร่อย มันก็ไม่ดิบนะ แต่มันก็สุกแล้วแหละ โอ้ มันพริกหมดถ้วยอ่ะ คิดดูเถอะ ร้อย มันพริกหมดถ้วยอ่ะ น้ำพริกหมด หมดถ้วยอ่ะ สุดยอด สวัสดีค่ะ ดูคลิปน้องโมนาจบแล้วเพื่อเป็น ดู ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ดูเพื่อความบันเทิง ใครที่ไม่ชอบกินตับก็เนาะ แต่ให้จริงอะลวกให้แบบไม่สุกมากอย่างเงี้ย จะไม่ลวกไม่สุกดีกว่า อันนี้มันสุกเกินไป กินกินแล้วมันฝืดคอเนาะ น้ำพริกหมดถ้วยจ้า โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องโมนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโมนานะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคลิปต่อไปของน้องโมนาจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องโมนาด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย